การตั้งค่าเครื่อง Windows ใหม่หลังจากที่เราใส่บัญชี Microsoft เข้าไปแล้ว ตัวนี้การที่จะเราออกเข้าไปที่ตั้งค่า แล้วไปหาตัว Account
มาที่ Account
เมื่อกดเข้าไปใน Account เสร็จแล้วตัวเนี้ยเราเลื่อนไปหา Your Info
ตัว Your Info ไปที่
เสร็จแล้วกด Local
Sign in with local account
ตัวนี้จะขึ้น
เราใส่ไว้นะกด
Account เรากด Next ได้เลย
เสร็จแล้ว
ยืนยันรหัส
ข้างล่าง
ของ Account ก็คือ
ใส่ password ของเรา
เมื่อยืนยันรหัสเสร็จ
ใส่เสร็จ
กดโอเคไป
พอขึ้นหน้าเนี้ย
ในขั้นตอนเนี้ยมันจะขึ้นมาให้เราใส่ชื่อ
ไม่ต้องเอาอะไร
แล้วก็จะให้ใส่ password แต่เราไม่ต้องใส่ ใส่เฉพาะตัวชื่ออย่างเดียวพอ
ได้ตั้งชื่อ PC
ตั้งชื่อ PC อะไรก็ได้ เสร็จแล้วกด
โอเค แล้วก็
Next โอเค แล้วก็กดลงชื่อออก ตัวเครื่องก็จะ reboot หนึ่งครั้ง
จะลงชื่อออก เสร็จแล้ว
ตัวโน้ตบุ๊กก็จะไม่มีรหัสหน้าจอ แล้วก็
มันก็จะไม่มี
จะลงชื่อออกจาก Account ที่เราลงทะเบียนไว้
จะเข้า
ตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จ
เสร็จเรียบร้อย